ย่ากินข้าวเที่ยงกับบักม่วงสุกพี่น้องเอ้ย นั่งกินข้าวก็บ่ได้
นั่งกินข้าวก็บ่ได้เอ้ยเป็นโซนเป็นหยังมา
นอนกินเอา จักสิเอาหยังให้กิน อิหยังก็บ่กิน
อืม
ปลาก็คาวว่าซั่นว่า
อืม
กินข้าวนอนนอน
นี่ขามันก็สิลอยมันเป็นแบบบางหันเลยเนี่ย
มันบ่ได้ย่างล่ะบ่
บางหันคือกัน
ยังมีก็หลาย
มันมีหลายว่าจะกูเปิด อารมณ์
จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย คนเฒ่าสังขารเรามันก็ร่วงโรยเนาะ ก็อยู่ไปซั้นติ ตามเวรตามกรรมไปติ ซ้ำ กินข้าวได้ก็มีแรงติ ก็สู้กินเอาแหละเนาะ มันสิเมื่อยเจ้าของ ลูกก็มีแต่คนมีภาระ เขาก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ก็ผลัดกันมาเบิ่งเอา
โอ้ยเฮ็ดงานเฮ็ดการเขาว่าเนาะเป็น
อย่ากินเกลือหลายเด้อแม่มันเค็ม
แค่จังน้อยก็จ้างปาก
นั่น จ้างอยู่นั่นแหล้ว แต่บ่อยากให้กินหลาย ย้านมันความดันขึ้น สู้กินเอาข้าวนั่น คันใจกินมันก็มีแรงดอก
มันแค่กินคะแนนตัวมันบ่หักมึง
บักม่วง
มันบ่หัก กูกินได้อยู่เนาะ โอ้ภาษา เขา มันจะมากูกักกูกัก งานยัง
อิหยังเลาก็บ่อยาก
ยาวกูงาน
ข้าวก็กิน กำลังเป็นสองมื้อพี่น้อง สองคืน สองมื้อ แต่กี้เลาก็ย่างได้ไปได้ไปวัดได้ ไปวัดซุมื้อซุมื้อ วันนี้ไปบ่ได้ ฮากแตกเมื่อย ไข้นำนี่เซาไข้แล้วติแม่
บ่ใคร
บ่ไข้แต่ว่าบ่ทันมีแรงเนาะ ผู้เฒ่าเลาเส้นเอ็นมัน
ใครขึ้น เดี่ยว
อืม ไข้คืนเดียวเลาวะ
ขึ้นเดี่ยวมาผู้เศร้าไข่เมืดขึ้นเมืดพ่อ บ่สร้างพ่อเถื่อเว้ยกูบ่เคยเห็น
กินข้าวกับบักม่วง คนเฒ่า โอ้ย กินหยังก็บ่แซ่บว่าซั้น ยายสำรวยก็เอาบักม่วงมาให้ย่ากินกับข้าว โอ้ยตาย
เอ้ย
จักสิกินกับหยังน้อ ปลาก็เห็นโตมันก็หากเพิ่นว่า
ว่าถ้าซื้อมาให้แต่เมื่อวานทั้งแรงเถือแม่ป้าก็ไงกินแน่น
กินบ่ได้
ก็ยังจะหากแม่บานเพิ่นน่ะ กูบ่ฮู้หรอกกูหากเบิดมือว่า
แม่ย้านล้างมือบ่ดีบ่ย้านมันเป็นติดเชื้อทางเดินอาหาร ยามสิกินข้าวมันต้องล้างสบู่ไดมือนั่น
ล้างซุมือกูล้างซุมือใส่น้ำยากูนั่น
ก็จั่งซี้ตินี่คันจุ่มซื่อซื่อก็ย้านเชื้อโรคมันบ่ตาย ไปบ่ได้ เอาน้ำมาให้ล้างมือ หลานสองคนก็ไปโรงเรียนภาษา หุงข้าวไว้ก็บ่พากันกิน
มื้อแลงที่เพิ่นจะสั่นหมดได้มื้อแลงตัวน้ำหอม
เออ
แป้น
มาก็เฮ็ดกิน
อืม
ได้อันให้เขาเงินคนละจักบาทล่ะ
นายเอาไปหกสิบบาทแล้วอันนี้เขามีแล้วแม่เขาให้ แม่เขาส่งมาให้
โอเคพี่น้อง
ให้ก็บ่คือดอกแม่